หมูกระทะยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ทำหมูกระทะกินที่บ้านนะคะ ต้ม แต่ว่ามักกินผักสด แบบ น้ำจิ้มแซ่บ ถ้าหมูกระทะเนี่ย น้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยนะคะ เนี่ย น้ำจิ้มหมูกระทะของครัวป้าเติมค่ะ ผู้ใดอยากกินกะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แซ่บ นี่ หมูสามชั้นย่างแบบเกรียมๆนิดนึง เลยสิแตกใส่ตา อุ้ย คุณพี่น้องคะ เนี่ย น้ำจิ้มยั่วๆฉ่ำๆไปเลย กินผัก ทำกินเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องไปง้อร้านข้างนอกแล้วทุกคน มีกุ้งพร้อมเด้ ซดน้ำซุปก่อน น้ำซุปก็แซ่บ <laughs> น้ำซุปก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอก ใส่แค่ผงปรุงรสอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว ปิดไฟก่อน มันฮ้อนแฮง มาเด้อ แซ่บคัก น้ำจิ้มดีแฮง จิ้มกับผัก มาฉ่ำ หมูกระทะป๊ะปุ๊ ปากบ่นว่าอ้วนแต่จะชวนเธอกินหมูกระทะ นี่ผู้ใดเป็นคือไอ้บ่ กินหมูกระทะนี่มากินผักสดไหม ผู้ลางคนก็สิถามแล้วสิต้มไว้เฮ็ดหยัง ก็กินแบบต้มน้ำ กินแบบสดน้ำ น้ำจิ้ม จึงแห้ง ครัวป้าเติมเด้อ นัวรสชาตินัวกำลังดี ไม่เค็ม ทุกคน เฮ้ย กินผู้เดียวก็แซ่บเด้อหมูกระทะ ว้าวนะ เอากุ้งขึ้นมาว่ามันเก่งอ่ะ ฮ้อน ชาพีช นี่ จิ้มน้ำจิ้มแบบจึง ฉ่ำๆ อันข้างหน้าย่างแบบสุกไว้แล้ว อันข้างหลังบ่ทันได้สุก ตะเกียบใหม่ สีมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ มันไม่ได้ขึ้นล่าได้ล่างแล้ว ว้าย จิ้มน้ำจิ้ม กุ้งกับบ่แกะเปลือกดอก มีไผกินกุ้งบ่แกะเปลือกคืออ้ายบ่ ทางที่ดีแนะนำให้แกะนะคะ มันจะคาคอ มากินให้เองนะ ตัวนั้น แซ่บ นึกถึงหมูกระทะ นึกถึง น้ำจิ้มครัวป้าเติมค่ะทุกคนค่ะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ อิ่มละ ไปละจ้า บ๊ายบาย